สวัสดีครับวันนี้บริษัทดนอัสนะครับ จะมานำเสนอวิธีการทำความสะอาดนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราสามารถทำความสะอาดได้เองนะครับตามบ้านนะครับ อย่างเช่นปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ หลังจากน้ำท่วมนะครับ ก็ จะเป็น คราบสกปรกหรือว่าคราบสนิมข้างในนะครับ หลังจากที่ปลั๊กไฟมันแห้งนะครับเราจะมีวิธีการทำความสะอาดเบื้องต้นที่ซึ่งผู้ประสบอุทกภัยทุกท่านสามารถทำเองได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อปลั๊กใหม่ได้ นะฮะก็ช่วยประหยัด ทรัพย์สินของท่านไปอีกระดับหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของตัวปลั๊กไฟก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือปลั๊ก นะฮะที่ถูกน้ำท่วมแล้วแล้วก็แห้งนะครับ รอมันแห้งนะครับตอนนั้นแล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดก็จะมีนะครับตอนนี้นะครับน้ำยาทำความสะอาดนะครับโซเน็ก เป็นน้ำยาครอบจักรวาล ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ขวดนึงสามารถใช้ได้หลายอันหรือว่า แบ่งใช้ กับคนข้างบ้านก็ได้นะครับ ก็อีก อย่างหนึ่งก็คือไขควงนะครับที่เราต้องมีนะครับ วิธีทำความสะอาดง่าย ๆ ก็คือนะครับ เราก็จะแกะน็อตนะฮะ ด้านหลัง ทั้ง4ตัวออกให้หมดนะครับ เพื่อเราจะทำความสะอาดด้านในนะฮะ หลังจากน้ำท่วมปุ๊บเนี่ย เป็นธรรมดาของโลหะนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดโดนน้ำปุ๊บแล้วเกิดการแห้งแล้วก็จะมีสนิมขึ้นนะครับ ดังนั้นก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ดังนั้นเวลา เราจะนำกลับมาใช้งานอีกครั้ง เราจะต้องทำความสะอาด เพื่อประหยัด ทรัพย์สินหรือว่าเงินทุนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ครับหลังจากแกะน็อตด้านหลังตัวนี้นะครับ ออกมาให้หมดครับ ก็ จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวฟิวส์ตัวปลั๊กนะครับ ซึ่งมีทุกปลั๊กนะฮะเราก็ไขออกมาครับ ก็จะปิดข้างในแบบนี้นะฮะ ก็เอาโซเน็กฉีด นะครับ น้ำยาครอบจักรวาลฉีดตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ถึงขั้นตอนการแกะก่อนนะครับ ก็แกะน็อตคลายออกทุกตัวเลยนะครับ เมื่อเราแกะออกมานะครับ ก็จะได้ ส่วนนี้นะฮะ ให้เราถอดออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อเราจะทำความสะอาด หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้น้ำยาครอบจักรวาลนะครับ ฉีดแต่ตามโลหะที่เป็นสนิมนะฮะ อย่างภาพนะครับ ตาม ตัวฟิวส์นะฮะ ตัวฟิวส์ที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ฉีดให้ทั่วนะครับ ทิ้งไว้สักครู่นะฮะ ทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วก็เราก็ใช้ นะฮะ อุปกรณ์ที่เรามีในบ้านก็คือผ้า นะครับผ้าเช็ดมือหรือผ้าอะไรก็ได้ที่เราสามารถหาได้นะครับแล้วก็แปรงสีฟันเก่าแบบนี้ฮะ ก็ขัดถู ไปตาม ไอ้ตัวส่วนที่เป็นสนิมนะครับ
เป็นทองแดง
เป็นทองแดงเป็นส่วนที่เป็นโลหะ นะครับที่เป็นสนิมเป็นโลหะนะครับ ขัดออกให้หมดนะครับ พอเราใช้แปรงสีฟันขัดเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะใช้ผ้าสะอาดเช็ดอีกทีนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ น้ำยาตัวโซเนกตัวนี้นะครับ เป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับไม่นำไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการ ทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดด้วยน้ำยาครอบจักรวาลนะฮะ แล้วก็ใช้แปรงขัดส่วนที่เป็นสนิมออกแล้วก็ใช้ผ้าเช็ด จนแห้งนะฮะ เราก็จะประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ครับ <coughs> ดังนั้นเราก็เอา body มันประกบลงไปนะครับ แล้วไขน็อตให้ครบทุกตัว เนี่ย แคปก็วิธีทำความสะอาดปลั๊กนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธี test ง่ายๆครับก็เปิดสวิตช์ไฟก็จะออก ครับนี่เป็นวิธี นะครับลดต้นทุนสำหรับผู้ประสบอุทกภัยนะฮะ ว่าของชิ้นไหนเราสามารถซ่อมได้ก็ซ่อมด้วยตัวเองนะครับซึ่งมันไม่เกินความสามารถของ คนทุกคนอยู่แล้วนะครับ